สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นด้วยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมคัดทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ เจ็ด คู่ด้วยกันนะครับ วันนี้มีเกม เอฟ เอ ครับ หลายคู่เลยนะครับ มีเกมเด่นอย่างอาร์เซนอลเปิด เอมิเรตส์ สเตเดียมพบกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ มีแมนซิตี้เจอฮัดเดอร์ฟิลด์เวสต์แฮมเจอบริสตอลซิตี้ แล้วก็เป็นเกมเซเรียอาอิตาลีสี่คู่นะครับ เอมโปรีเจอเอซีมิลาน โตริโน จะพบกับนาโปลีซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจอยูเวนตุสและคู่สุดท้าย น่าสนใจนะครับโรม่าเจออัตแลนตาขออนุญาตเริ่มต้นคู่แรกด้วยเกม เอฟ เอ ครับนะครับ วันนี้ห้าทุ่มครึ่งที่ เอมิเรตส์ สเตเดียม อาร์เซนอล เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลต่อใส่ลิเวอร์พูลราคาครึ่งลูกเลยนะครับ โอเวอร์อันเดอร์ที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม อาร์เซนอลเองผลงานในลีกอยู่อันดับที่สี่ลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งแล้วนะครับ ฟอร์มปัจจุบันลิเวอร์พูลหกนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครเลย เสียเพียงแค่สี่ประตูเท่านั้นนี่คือผลงานในลีกนะครับ อาร์เซนอลเองเนี่ยก็มีสถิติกับลิเวอร์พูลไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เจอกันสิบนัดหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอสี่แพ้ห้า เอเชียนะครับทำเงินเพียงแค่สี่ครั้งจากสิบนัดหลังสุด ทุกรายการตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เกมล่าสุดอาร์เซนอลไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก่อนหน้านี้ไปเยือนที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งเสมอ สองสอง ปี สองพันยี่สิบสอง เจอกับ ลิเวอร์พูลที่เอมิเรตส์สเตเดียมเอาชนะมา สาม ประตูต่อสองนะครับ ก็ถือว่า สาม นัดหลังสุดอาร์เซนอลเองก็ผลงานดีกว่าลิเวอร์พูลแต่ว่าส่วนใหญ่ ถ้าเจอลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสู้ไม่ค่อยได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาร์เซนอลเกมล่าสุดไปแพ้ฟูแล่มมา สองหนึ่ง และก่อนหน้านี้แพ้เวสต์แฮมมา สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เพิ่งเจอลิเวอร์พูลมาเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สิบ นัดอาร์เซนอลทำเงินได้เพียงสี่เกมแตกต่างกับลิเวอร์พูลนะครับ สิบ นัดพวกเขาทำเงินได้ถึงหกเกมเลยแล้วล่าสุดเพิ่งโชว์ฟอร์มแกร่งเปิดบ้านอัดนิวคาสเซิลมา สี่สอง เกมเยือนลิเวอร์พูลเองถ้าไม่รวมเกมยูโรป้า ผมยังมองว่าเก็บชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซ เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองศูนย์ แล้วก็ไปชนะเบอร์ลี่ สองประตูต่อศูนย์ผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นเกม เอฟ เอ คัพน่าจะสู้กันเต็มที่ อาร์เซนอลจะอยู่ในแผน สี่สามสาม นะครับวันนี้เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตู อย่างอารอนรัมสเดล เซนเตอร์สองคนนะครับวิลเลียมซาลิบากลับมายืนคู่กับแกเบรียลมากันเยส แบ็กซ้ายเป็นคิวิเออร์แบ็กขวาเบนจามินไวท์ มิดฟิลด์ตัวรับมีดิแคนไรท์มาตินโอเดกาดไคฮาวเวิร์ดนะครับสามคนแล้วก็แนวรุก ใช้งานเป็นแกเบรียลเยซุสบูกาโยซาก้าและแกเบรียลมาติเนลลี่นะครับอาร์เซนอลลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้า วันนี้อยู่ในแผนที่ถือว่าถนัดแล้วก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ เลยนะครับส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิซองเบเกอร์นะครับเซนเตอร์เป็น เฟอร์กิลฟันไดยืนคู่กับโคนาเต้แบ็คขวาอาร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้าย โจโกเมสมิดฟิลด์วันนี้ใช้เป็นกาเวนเบิร์กยืนคู่กับแม็กอาลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโจน แนวรุกมีดาวินนูนเยสหลุยดิอาร์ต และก็ดิอาโกโจต้านะครับ ดูแล้วเนี่ยลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปตัวเจ็บเยอะนะครับอันดูโรบสัน แล้วก็ ซิมิคาสโมซาร่า ก็ยังลงไม่ได้นะครับโจเอลมาติปด้วย ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลการขาดหายไปของโทมัสปาเต แล้วก็โทมิยาสุรวมไปถึงซิเชนโกก็ยังลงไม่ได้นะครับ ผู้รักษาประตูวันนี้จะเป็นจอห์นบรูคนะครับก็ถือว่า คู่นี้เป็นฟุตบอลคู่ใหญ่น่าติดตามชม อาร์เซนอลวันนี้ต่อลิเวอร์พูลตั้งครึ่งลูกนะครับผมชอบลิเวอร์พูล เลทลองลิเวอร์พูลครึ่งลูกเชียร์ลิเวอร์พูลเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับวันนี้ซิตี้ต่อใส่ทีมเยือนเลทสองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับโอเวอร์อันเดอร์ที่สี่ลูกเจ้าบ้านซิตี้เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มา หกเกมชนะสี่เสมอสองไม่เคยแพ้ เอเชียนะครับทำเงินติดต่อกันมาสองนัดแล้วนะครับในปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า ซิตี้เพิ่งอัดเชฟฟิลด์มา สองศูนย์ เลทต่อสองลูกครึ่งควบสาม เอเชียนกับหลุดฤดูกาลนี้ต่อแพงนะครับ สิบนัดทำเงินได้เพียงสามนัดเท่านั้นซิตี้เองมี เสมอคริสตัลพาเลซแล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าแล้วก็แพ้ ทานโทษนะครับแล้วก็เสมอให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วย ซิตี้เนี่ยผมยังมองว่าถ้าเจอทีมรองบอลมีโอกาสยิงเยอะนะครับวันนี้ต้องมาเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่ ล่าสุดไปเยือนเลสเตอร์แพ้มา สี่หนึ่ง นะครับวันนี้ซิตี้ก็จะอยู่ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มีสเตฟานโอเตกา เป็นผู้รักษาประตูนะครับเซนเตอร์วันนี้ใช้เป็นนาธานอาเก้ยืนคู่กับอาคันจี แบ็กซ้ายเซอร์จิโอโกเมสแบ็กขวาไควอลเกอร์มิดฟิลด์ตัวรับมีคาวินฟิลลิป ยืนคู่กับเลวิสแนวรุกมีฟิลโฟเดนออสการ์บ๊อบ จูเลียนแอเวเรสแล้วก็เบรนาโดซิลวานะครับลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ยังไม่มีแค่เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็จอห์นสโตนเท่านั้นส่วนทีมเยือน สามห้าสอง ดูแล้วเล่นเกมรับเป็นหลักแต่น่าจะต้านทานซิตี้ไม่ได้ เลทต่อสองลูกครึ่งควบสามเชียร์ซิตี้เชียร์ได้ครับ คู่ถัดมา เอฟ เอ คัพสามทุ่มนะครับวันนี้คัดมาให้เวสต์แฮม เปิดลอนดอนสเตเดียมเจอบริสตอลซิตี้ เจ้าบ้านเวสต์แฮมต่อทีมเยือนลูกควบลูกครึ่งเท่านั้นโอเวอร์อันเดอร์ที่สองลูกครึ่ง ควบสามนะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่หกในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนบริสตอลซิตี้อยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับเวสต์แฮมเนี่ยผลงานในลีก หกเกมหลังสุดฟอร์มดีเลยนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง เคยเจอกับบริสตอลซิตี้ล่าสุด เอฟ เอ คัพปี สองพันสิบห้า เวสต์แฮมไปเยือนบริสตอลชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วเกมในลีกล่าสุด เพิ่งเปิดบ้านเสมอไบรตันมา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปโชว์ฟอร์มแกร่งเอาชนะอาร์เซนอลมา สองศูนย์ กับ ชนะแมนยูด้วยวันนี้จะต้องมาเจอบริสตันที่ถือว่าเป็นทีมรองบ่อนกว่า ล่าสุดก็เพิ่งพ่ายกับมิลวอลคาบ้านมา หนึ่งศูนย์ นะครับเวสต์แฮมวันนี้ สี่สองสามหนึ่ง มีทั้งลูคัสฟาเบียงสกี้นะครับ แองเจโรออกบอนนาจะยืนเซนเตอร์คู่กับมาโวโปโนสนะครับแบ็คขวาเบนจอห์นสัน แบ็คซ้ายรอนเครสเวลมิดฟิลด์ตัวรับมีโทมัสซูเชก ยืนคู่กับเอ็ดสันอัลวาเรสแนวรุกมีแดนนี่อิงปราโบฟอร์นาวแซดเบนรามาแล้วก็เจอรอดโบเวนลูกทีมของเดวิดมอยพร้อม ทำประตูแน่นอนนะครับ วันนี้ สี่สองสามหนึ่ง ดูแล้วเลทต่อประมาณลูกควบ เวสต์แฮมน่าจะชนะ สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ด เชียร์ได้ครับ อีกคู่ถัดมาโยกมาที่เกมเซเรียอิตาลีวันนี้เอมโปรี เปิดคาโดคาสเตลานีพบกับเอซีมิลานนะครับ เป็นทีมเยือนเอซีมิลานมาต่อเจ้าบ้านครึ่งครบลูกโอเวอร์เดอร์ที่สองลูกครึ่ง ควบสามนะครับเอมโปรีผลงานในลีกอยู่อันดับสิบเก้า หกเกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับเสมอสามแพ้สามส่วนเอซีมิลาน อยู่อันดับสามมีสามสิบหกแต้ม หกเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งคู่นี้เจ้าบ้านสู้ ทีมเยือนไม่ได้แต่ว่าเอเชียนกับ ทำเงินเจอกันสิบครั้งทำเงินไปถึงหกเกมนะครับแต่ว่าล่าสุดไปเยือน เอ ซี แพ้มา สามศูนย์ แล้วก็เคยแพ้ เอ ซี ในบ้าน ด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง ด้วยนะครับวันนี้มาต่อแค่ครึ่งครบลูกถือว่าไม่แพงนะครับ เอมโบรีเองไม่ชนะใครมาหกเกมติดส่วนทีมเยือน เอ ซี เกมเยือนล่าสุดไปเสมอซาแลมา สองสอง แล้วก็ไปพ่ายตาลันต้ามา สามสอง นะครับ ผลงานในบ้านของเอซีมิลานล่าสุดเพิ่งกดกายารีมา สี่หนึ่ง ก็ถือว่าไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติด ถือว่าผลงาน ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเอซีมิลาน ก็เลทต่อครึ่งอบลูกดูแล้วใช้ได้นะครับ เกมถัดไปจะไปเล่นในเกมโกปาอิตาลีเจออตาลันตาอีกสามวันข้างหน้า วันนี้เอซีมิลานก็มีโอกาสเก็บสามแต้มต้องรีบเก็บนะครับ วันนี้ เจ้าบ้านเอมโปลีจะอยู่ในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นักเตะที่น่าสนใจคงจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างเอเลียคัปเปลนะครับ เรตติ้ง เจ็ดจุดสามสาม ส่วนทีมเยือน สี่ สาม สาม วันนี้เริ่มต้นด้วยไมค์แบ็กนันผู้รักษาประตูไซมอนเคลียร์ ยืนคู่กับทีโอเออร์ดองเดสแบ็กซ้ายเป็นโฟเรนซี่แบ็กขวาคาราเบีย มิดฟิลด์สามคนมีไรจินเดอร์แล้วก็เป็นยาซีนอัลลินะครับแล้วก็ รูเบนลอฟตัชชีกแนวรุกมีราฟาเอลเลอาโอลิวิเยชิลดู แล้วก็คริสเตียนปูลิซิก ตัวเจ็บมิลานนี่เพียบเลยนะครับโทโมรีสโปเตโล ชูเซ่เบนาเกอร์ ปีแรคาลูลูมาลิกเทียว นะครับยูนุสมูซาทอมัสโซโปเบกา ก็ถือว่าลูกทีมของสเตฟานโนปิโอลี่ รับบทหนักแต่ว่าเกมรุกยังจัดจ้านอยู่วันนี้เลทต่อครึ่งครบลูกเก็บสามแต้มไม่ยากเชียร์เอซีมิลาน เชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งโตริโนจะเปิดบ้านเจอนาโปลีนะครับ คู่นี้นาโปลีมาต่อโตริโนเพียงแค่ราคาปอเท่านั้นนะครับโอเวอร์อันเดอร์ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง นาโปลีเองก็อยู่อันดับที่แปดนะครับฤดูกาลนี้ไม่ดีต้องมาเจอโตริโนเจ้าบ้านอันดับที่สิบ ผลงานปัจจุบันนี้พอๆกันนะครับแต่ว่าโตริโนเก้านัดในบ้านเนี่ย ชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่ง ส่วนนาโปลีเก้านัดเกมเยือนชนะห้า เสมอสองแพ้สองนะครับ คู่นี้เจ้าบ้านโตริโนไม่เคยชนะนาโปลีเลยนะครับ ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้นาโปลีมา สี่ศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ไปเยือนนาโปลีถึงบ้าน แพ้มา สามหนึ่ง โตริโนเองไปเยือนฟิออเรนติน่าล่าสุดมาเมื่อ สามสิบ ธันวาคม แพ้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้เล่นในบ้านอีกสองเกม เสมออูดิเนเซ่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเอมโปลี หนึ่งศูนย์ สิบ นัดทำเงินอยู่ห้าครั้งส่วนนาโปลีล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอมอนซ่ามานะครับ ทำอะไรไม่ได้เล่นไม่ดีด้วยต่อมอนซ่าลูกควบลูกครึ่ง เสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบไร้สกอร์แล้วก็ไปเยือนโรม่า แพ้มา สองศูนย์ นะครับ เล่นในบ้านก่อนหน้านี้ก็ เจอโฟซิโนเน่แพ้ สี่ศูนย์ วันนี้ดูแล้วเนี่ยนาโปลี ลูกทีมของมาซาลีอาการหนักนะครับ พวกเขาทั้งคู่โตริโนจะ สาม สี่ หนึ่ง สอง นี่คือแผนนะครับจะอยู่ในแผนนี้ นักเตะที่น่าสนใจเลยคงจะเป็นดูวานซาปาต้า นะครับวันนี้ยืนคู่กับซานาเบียแล้วก็มีแนวรุกอีกคนหนึ่งคือนิโคลาวราซิก ก็ถือว่าสามประสานนะครับในแดนหน้า ส่วนทีมเยือน สี่ สาม สาม ลาสปาโดรีสควาลาสกิเลียโปริตาโนอยู่กันครบนะครับมีโลบอสกาด้วย แล้วก็มีซิลินสกี้ด้วยน่าเสียดายนะครับวันนี้ก็ ลูกทีมของมัสซารีเนี่ยน่าจะทำอะไรได้ดีขึ้นบ้างนะครับผมว่าวันนี้มาต่อปอ อย่างน้อยเนี่ยมีโอกาสชนะเพราะว่านาโปลีเองก็ต้องตั้งใจเล่นเพิ่งเปลี่ยน โค้ชมาด้วยนะครับวันนี้เชียร์นาโปลีเต็มที่เชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาซาแลนิตาน่าเจอยูเวนตุสนะครับ เป็นยูเวนตุสมาต่อซาแลลูกควบเลยนะครับ over under ที่สองลูกครึ่ง ซาแลนิตาน่าอยู่อันดับยี่สิบ หกเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับที่สองมีสี่สิบสามแต้ม หกนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะครับ คู่นี้ซาแลเจอยูเว่มาทั้งหมด ห้าเกมนะครับแพ้รวด แล้วก็เกมล่าสุดเพิ่งแพ้ยูเวนตุสมา หกหนึ่ง วันนี้ต้องมาเจอในเกมบอลถ้วยนะครับน่าจะรอดยากเพราะว่ายูเวนตุสเองเนี่ย สิบนัดหลังสุดชนะแปดเสมอสองนะครับ ดูแล้ววันนี้ซาแล สี่ สอง สาม หนึ่ง ต้องเจอกับ สาม ห้า สอง ของลูกทีมอเลกีมีทั้ง แมทเทียเปรินเบรเมอร์ดานิโลนะครับมีกัตติ คอสติกแนวรับ มิดฟิลด์มีคาวิเลียนะครับราบิโอแมคเคนซี่ แนวรุกก็มีคีรานยินดิสแล้วก็วราโฮวิชนะครับ ก็วันนี้ผมยังมองว่ายูเว่น่าจะยิงได้เยอะนะครับเลทต่อลูกควบเชียร์ยูเว่ คู่สุดท้ายตีสองสี่สิบห้าโรม่าเจออตาลันตา เป็นโรม่าต่อปอนะครับ over under ที่สองลูกควบ โรม่าอยู่เบอร์เจ็ดอตาลันตาอยู่เบอร์หก ผลงานหกนัดหลังสุดฟอร์มพอๆกันนะครับ โรม่าเก้านัดในบ้านแพ้เกมเดียวส่วนอตาลันตาเกมเยือนเก้านัดแพ้ไปถึงห้าเกม สถิติคู่นี้ถึงแม้ว่าเจอกันสิบนัดหลังสุดเนี่ย โรม่าชนะสองครั้งเองนะครับเสมอสามแพ้ห้าเอกเช่นกับทำเงินอยู่ที่สามนัด แต่เกมล่าสุดโรม่าเพิ่งเอาชนะ เคโมนาเซ่มา สองหนึ่ง และสถิติในบ้านของลูกทีมโจเซ่มูรินโญ่เหนือมาก ไม่แพ้ใครในบ้านมาห้าเกมติดแล้วส่วนอตาลันตาเองก็ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะซัสโซโรมา สามหนึ่ง แต่ว่าเกมเยือน ไปพ่ายโบโลญญามา หนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้ สาม ห้า สอง ของโจเซ่มูรินโญ่มีลุยปัตริซิโอนะครับไบรอันคริสตันเต้ มานชินี่แล้วก็ยอเรนเต้มิดฟิลด์มีเปเยกินี่เปเรเดสแล้วก็โบฟ แบ็กซ้ายซาลิวสกี้แบ็กขวาคิสเทนเซน แนวรุกมีโรเมลูลูกากูนะครับมีปาโบดิบราส่วนอตาลันตา สาม สี่ สอง หนึ่ง วันนี้เริ่มต้นด้วยกาเนเซชีนะครับดัมซิตี้โกราซินักแล้วก็สควาวินีเป็นเซนเตอร์สามประสาน มิดฟิลด์มีเอเดสันยืนคู่กับมาเตนเดลรูนนะครับมีสปาคอตต้ากับรัสซิลี่ยืนเป็นแบ็คแล้วก็แนวรุกมี คาเตเลเลียนะครับยืนคู่กับคูปเมเนอร์แล้วก็สกามากา วันนี้ก็ดูแล้วเนี่ยลูกทีมของคาสเปรินี ก็พร้อมเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมยังชอบไปที่เจ้าบ้านโรม่ามากกว่า วันนี้เชียร์โรม่าต่อปอมีโอกาสชนะ หนึ่งศูนย์ เชียร์ได้ครับ ขออนุญาตทวนนะครับคู่แรกชอบลิเวอร์พูลนะครับเลทมาเยือนรองครึ่งลูก คู่ที่สองชอบซิตี้เลทต่อสองลูกครึ่งควบสาม คู่ที่สามชอบเวสต์แฮมต่อลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สี่ชอบ เอ ซี ต่อครึ่งควบลูกคู่ที่ห้าชอบนาโปลีต่อปอ คู่ที่หกชอบยูเวนตุสต่อลูกควบและคู่สุดท้ายชอบโรม่าต่อปอครับ ทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำอาทิตย์นี้นะครับพรุ่งนี้มีแนะนำเหมือนเดิมแต่ว่าบอลไม่เยอะมากยังไงลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ